Kenji Delivery สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ Hello everyone สวัสดีครับน้องๆม.2 ทุกคนเอาวันนี้กลับมาพบกันแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย วันนี้เราจะมาทำใบงานที่เท่าไหร่เอ่ย เราจะมาทำใบงานที่ 13.1 นะคะ ในชื่อเรื่องว่า asking and answering about job ก็คือให้ถามแล้วก็ตอบนะฮะ ถามแล้วก็ตอบเนาะเกี่ยวกับอะไรครับ about เกี่ยวกับ jobs ก็คืองานนั่นเอง ในชื่อเรื่องนี้นะครับ ในแผนการจัดเรียนรู้ที่ 13 นะครับ ในเรื่องของ What is your father's job ก็คือพ่อของคุณทำงานอะไรนะครับ พ่อของคุณทำงานอะไรนั่นเองนะฮะ ก็คือในใบงานนี้จะให้ทุกคนนะครับ เขียนงานของแต่ละคนที่เป็นสมาชิกครอบครัวนะครับ ที่เขากำหนดให้แล้วนะฮะ ก็ส่วนตรงนี้ก็คือ father แล้วก็เขียนว่าพ่อทำงานอะไรนะครับเราก็บอกว่าพ่อทำงานอะไรครับ อันนี้คือ doctor ก็คือพ่อทำงานเป็นคุณหมอ แล้วก็เขียนง่ายๆ คือ he is a doctor อ่ะทีนี้เขาถามว่า mother เราก็ต้องเขียนจากเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จาก father ให้เปลี่ยนเป็น mother ลงไปนะครับ ก็อย่างเช่น What is your mother job? แล้วเราก็เขียนว่าเขียน he หรือ she ครับ เป็นผู้หญิงต้องใช้ she นะ ก็เป็น she is อะไรครับ she is a คุณครูคือ teacher นั่นเองนะ ก่อนเราจะมาทำนะครับ เราจะต้องแปลคำศัพท์ให้หมดก่อนเนาะว่าแต่ละอาชีพคืออะไรเอาโอเคเลยนะครับ เรามาดูกันว่าแต่ละอาชีพภาษาอังกฤษคืออะไรนะครับ อันแรกเลย อันแรกนะครับคือคุณหมอ คุณหมอภาษาอังกฤษคือ doc อะไรครับ doctor นั่นเอง doctor ไม่ใช่ dog pit นะครับ dog pit นี่คือต้องไปร้านสุนัขแล้วนะจ๊ะ ต่อมานะครับคืออาชีพอะไรเอ่ย คุณครู คุณครูภาษาอังกฤษคือ teacher T E A C H E R teacher ต่อมา farmer farmer แปลว่าอะไรครับ farmer คนคนนี้คือชาวนาชาวไร่ชาวสวน ชาวนาชาวไร่ชาวสวนคือ farmer นั่นเอง ต่อมานะครับคืออะไรครับ engineer engineer E N G I N E E R engineer คือวิศวกร ต่อมาเลย ต่อมาคือ air hostess นะครับ ใครอยากเป็นผู้หญิงคนไหนอยากเป็นครับ air hostess ไปได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะฮะ air hostess นะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่นเอง ต่อมาอาชีพใฝ่ฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนเลยนะครับ คือพยาบาล พยาบาลคือ nurse nurse N U R S E nurse ต่อมานี่คืออะไรครับเชฟเชฟทำอาหารก็คือ C H E F chef แปลว่า เชฟนั่นเองเนาะต่อมานะครับ ช่างกลช่างเครื่องช่างยนต์คือ mech อะไรครับ mechanic ครับ mechanic M E C H A N I C mechanic แปลว่าช่างยนต์ ช่างเครื่อง ช่างกลนั่นเอง ต่อมา soldier soldier คือทหารครับ soldier S O L D I E R soldier นี่ตัว O นะจ๊ะถ้าลายมือขี้เหร่นะครับ อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าพี่รีบมากเลย เดี๋ยวน้องจะทำใบงานไม่เสร็จนะจ๊ะ อย่าว่าพี่เลยนะต่อมาคืออะไรครับ สถาปนิกครับคือ architect architect นะครับ A R C C H I T E C T architect โอเค ต่อมาช่างทำผมคือ hair อะไรครับ hairdresser นะครับ hairdresser H A I R D R E S S E S E R hairdressers โอเค ต่อมานะจ๊ะ ต่อมาเลยนะครับ waiter waiter แปลว่าพนักงานชายนะครับ พนักงานบริการชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่า waitress ครับ waitress W A I T R E S S นะครับ waitress พนักงานหญิงนั่นเอง โอเคใครยังไม่เขียนนะครับ เขียนตามเลยนะฮะปรับคุณภาพวิดีโอเป็น 720 ก็ได้นะ จะได้มองชัดเจนทะลุปรับโป่งเลยนะครับ โอเคนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือให้ทุกคนเขียนอาชีพของคนในครอบครัวคนนั้นนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับ father ก็คือพ่อทำงานอะไร What is your father job? พ่อก็เป็นคุณหมอนะครับ เราก็เขียนว่า he is a doctor แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เริ่มเลยเลยกันเนาะ มาดูข้อ 2 กัน ข้อ 2เขาให้ mother มาครับแม่ ฉะนั้นเราต้องเขียนว่าแม่ทำงานอะไรนะครับ ง่ายๆก็คือเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็น mother เขียนลงไปเลย What is your mother job? What is your เขียนไปเลยครับ mother apostrophe s แล้วก็ job เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ โอเค ต่อมาแม่ต้องใช้ he หรือ she ครับ แม่ผู้หญิงใช้ she นะครับ she is เอาคำนี้มาใส่เลย teacher เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ข้อที่ 2 ง่ายนิดเดียว ต่อมาเขียนไปเลยครับ เขาให้ grandfather มาแล้วก็เขียนว่า What is your grandfather job? คุณตาทำงานอะไรนะครับ What is your grandfather Job? คุณตาเป็นผู้ชายนะครับ อย่าไปใส่เป็นผู้หญิงนะฮะ อย่าใช้ she นะครับ she เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ ต้องใช้ he นะครับ He is farmer, a farmer. โอ้โห ไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ต่อมามาดูข้อ 4 เลย ข้อ 4 เขาให้ brother brother คือพี่ชายน้องชายนะจ๊ะ พี่ชายทำงานอะไร พี่ชายนะครับ What is your brother apostrophe ด้วยนะจ๊ะ job? พี่ชายทำงานอะไร พี่ชายเขาทำงานเป็น engineer เราก็เขียนว่า He is an engineer. โอเค เรียบร้อยแล้ว engineer อ่ะ ต่อมานะครับ daughter daughter แปลว่าลูกสาวครับ ลูกสาว อ่ะ ลูกสาว ลูกสาวทำงานอะไรจ๊ะ What is your daughter's job? What is your daughter job? ก็คือผู้หญิงครับใช้ she ใช่ไหมเธอ She is an air hostess. โอเค หล่อนเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจ้า ต่อมานะครับ sister ก็เขียนเหมือนเดิมครับ น้องสาวทำงานอะไร What is your sister apostrophe ด้วยเนี่ยจ๊ะ job? อ่ะฮะ What is your sister job? เธอทำงานเป็นพยาบาลนะ ก็คือ She is a nurse. แค่นี้เองนะครับ โอ้โห ง่ายมากเลยนะครับ มาดูข้อ 7 เลยนะครับ ข้อ 7 aunt คุณน้าครับ คุณน้าหรือคุณป้านั่นเองนะ What is your aunt job? คุณน้านะครับเฮ้ย ไม่ใช่คุณน้านะครับ คุณอา เพราะว่าเป็นผู้ชายนะครับ อ๋อ พี่ลืมมองดูเพศนะครับ เป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายปั๊บกลายเป็นคุณอานะครับ คุณอาทันทีนะ ก็คือ he ครับ He is a chef. โอเค ต่อมา uncle ครับ uncle คุณลุง คุณลุงนะครับ What เราจะเขียนแบบย่อก็ได้ What's your uncle Job? What's your uncle job? What's your uncle's job? ทำงานอะไรครับ เป็นช่างกลใช่ไหมช่างกลก็คือ mechanic ครับ ก็คือ he is เราไม่ใช้ is ก็ได้นะครับ เราใช้ he's a mechanic โอเค ต่อมา cousins cousin ลูกพี่ลูกน้องจ้า What's your cousin job? เป็นผู้ชาย he soldier เอ้ย ลืมตัวดีจ้า soldier อ่าฮะ ต่อมาข้อ 10 เลย สถาปนิก ให้ son มาครับ son แปลว่าลูกชายครับ What's your son's job? ลูกชายทำงานอะไรจ๊ะลูกชายเป็นลูกชายผมเขาเป็นสถาปนิกครับก็คือ he's an architect ครับ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืม full stop นะครับ จุด full stop นะจ๊ะ ต่อมาข้อ 11 เลย grandmother ครับคุณยาย คุณยายทำงานอะไร What's your grandmother photography job? คุณยาย she ครับ she's a hair dresser สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้ว niece niece แปลว่าหลานสาวครับ หลานสาวทำงานอะไร อ้าว เขียนไม่ติดซะงั้น What's your niece job? ก็ตอบว่า she a waitress โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบงานที่เท่าไหร่ครับ ใบงานที่ 13.1 นะฮะอ่าฮะ ในชื่อเรื่องว่า asking and answering about job ก็คือถามแล้วก็ตอบเกี่ยวกับงานนะฮะ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยวันนี้นะครับของน้องๆม.2 นะครับ ถ้ายังไงนะครับอยากติดตามคลิปต่อไปของม.2 เนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าไม่กดเนี่ยไม่เฉลยให้แล้วนะ วันนี้นะครับเจอกันเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าน้องๆจะสนุกนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ